พูดเรื่องของชาวบ้านมาเยอะละคราวนี้พูดเรื่องของนักการเมือง ปัญหาชีวิตของนักการเมือง
ค่ะช่วงนี้ก็ต้องพูดเรื่องนักการเมืองเยอะหน่อย
พรรคเพื่อไทยเกิดอาการผวา
ทำไมอ่ะ
เพราะ พรรคก้าวไกลหายใจรดต้นคอจริงหรือไม่ ไปดูหลักฐานดังต่อไปนี้
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมาแซงขนาดนี้ข้อความ
เอาขึ้นจอเลยนะ ด้วยความเคารพคุณผู้ฟังทางวิทยุอาจไม่เห็นภาพจินตนาการตามผมนะ
ฟังข้อความที่เราอ่าน
สิ่งที่เรากำลังนำขึ้นจอทีวีณขณะนี้ คือข้อความที่ กองอำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยส่งเวียนถึงผู้สมัครสสทุกคนของพรรคเพื่อไทย
เป็นการส่งข้อความถึงผู้สมัครโดยตรงอ่ะ
วันที่ 16 เมษายน 2566 ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวันซืนกองอำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
ใช่
ส่งข้อความด่วนจีถึงผู้สมัครสสทุกคน
ทุกคนเลย
ข้อความดังต่อไปนี้
ไฮไลท์มันอยู่ที่ข้อความเรียนผู้สมัครสสทุกท่าน ข้อความเช่นนี้ส่งเข้ามาที่กองอำนวยการเลือกตั้งของพรรคเยอะมากทุกวันประกอบกับโพลเรานำโด่งในช่วงแรกและเริ่มนิ่งในขณะที่ก้าวไกลวิ่งตามมาติดๆในช่วง 2-3 สัปดาห์หลังคะแนนก้าวไกลพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆหลายเขตจำนวนไม่น้อยจ่อเข้าที่2เกือบทุกเขต
ย้ำนะ ในช่วงแค่ 2-3 สัปดาห์ ก้าวไกล พุ่งแรงมากกระทั่งหลายๆเขตจ่อคอหอยหายใจรดต้นคอ พรรคเพื่อไทยเกือบจะหลายๆเขตเลยนะ
ใช่ค่ะ
ข้อความต่อไปครับ
ถ้าพวกท่านยังขยันไม่พอและไม่เข้าหาประชาชน เราคงไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการแลนสไลด์ได้ตามที่ต้องการซึ่งจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยวดยิ่ง ต้องขอแรงและขอความพยายามทุกท่านให้ช่วยกันอย่างสุดความสามารถอีกครั้งครับ กองอำนวยการเลือกตั้ง 16 เมษายน 2566
ขณะนี้เริ่มพูดกันภายในพรรคเพื่อไทยผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยหลายเขตทีเดียว มั่นใจในกระแส
มั่นใจกระแสเพื่อไทย
รอกระแสอุ้มเข้าสภา รอกระแสอุ้มเข้าสภาดังนั้นจึงเกิดช่องว่างช่องโหว่ โอเค